สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเช้าวันที่สี่ เดือนมีนาคมนะคะ วันนี้ก็จะมีงานมีดสวยๆเป็นมีดอิเนปพกเล็กนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นมีดพกพา มีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วๆไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมีไซส์ประมาณ แปด นิ้วถึง สิบเอ็ด นิ้วกันเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานพกเล็ก แต่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ และก็ยังสามารถใช้งานพกพาไปได้สะดวกทุกที่ทุกเวลาด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้ช่างบอยประเสริฐแพร่ของเรานะคะ ก็จัดงานมีดมากันเก้าเล่มนั่นเองค่ะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า เบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มเพื่อนและแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของบ้านฟ้าหรือว่าตรงนี้ Facebook ก็จะเป็นเฌอเบลล์มีดดาบไทยเช่นกันค่ะ จะมีรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนนะคะ แจ้งให้กับ พี พี เอฟ ซี ได้ชมกันนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นงานพกไซส์เล็กนั่นเองค่ะ ที่มีขนาดอยู่ที่ แปดจุดสี่ นิ้ว สันหนา หก มิล กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้าม สี่จุดสอง นิ้วค่ะ เล่มที่หนึ่งตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ และงานมีดของเราจะรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยนะคะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่ไม่สะดวกโอน ทางร้านเราก็ยังมีในส่วนของการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ แต่จะมีค่าบริการบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ก็ยังส่งให้ฟรีอยู่นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สองกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้นะคะ มีความยาว สิบ นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิล กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้ามสี่ด้าม สามจุดเจ็ด นิ้วค่ะ เล่มนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนอกสนใจก็อย่าลืมนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์โทรข้างต้นที่เราแจ้งกันไปได้เลยนะคะสำหรับงานเล่มที่สามค่ะ มีขนาดใบยาวที่ แปดจุดสี่ นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ เล่มที่สามตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่สี่มีความยาวของใบอยู่ที่ แปด นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล กว้าง สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดสี่ นิ้ว เล่มที่สี่ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค ทั้งหมดนะคะ วันนี้มากัน เก้า เล่มค่ะ อยากได้เล่มไหนก็ต้องรีบจับจองกันเลยนะคะ เพราะว่างานมีดแต่ละเล่มแต่ละคลิปจะมีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นค่ะ ไม่งั้นก็จะต้องรองานชุดใหม่เท่านั้นค่ะสำหรับพี่ๆที่พลาดโอกาสตรงนี้ไปนะคะ แต่เราก็จะมีงานชุดใหม่ลงอยู่เรื่อยๆ แต่สเปคอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะ และสำหรับงานสั่งทำที่เป็นงานขึ้นรูปเดี่ยวนะ ตอนนี้เรามีแจ้งตรงนี้เลยนะสำหรับพี่ๆที่บอกว่ารอค่อนข้างรอนานมากๆเลยตรงนี้เนี่ยต้องขออภัยด้วยค่ะ ก็ จะเป็นงานขึ้นรูปเดี่ยวเนี่ยจะค่อนข้างช้าและก็คือเหมือนขึ้นมาแต่ละครั้งอะค่ะมันต้องขึ้นรูปอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็เลยทีเดียวนะถึงจะตรงสเปคแต่ขึ้นมาสองครั้งแล้วไม่ตรงสเปคก็เลย ก็เลยไม่ได้ทำต่อนะคะเพราะว่ามันก็จะมีงานคิวที่ ที่เป็นสเปคแบบเหมือนคล้ายๆกับงานขายนะคะตรงนี้ก็จะได้กันไปนั่นเองค่ะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่รอคอยกันยาวนานจริงๆนะแต่พี่ๆสามารถจับจองนะในส่วนของคลิปคลิปหรือว่ามีดแต่ละคลิปได้เลยนะคะตรงนี้ก็จะมีให้ทันทีนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ห้าตรงนี้ค่ะมีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นิ้วสันหนาเจ็ดมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วและด้าม สี่จุดเจ็ด นิ้วค่ะเล่มที่ห้าตรงนี้ค่ะแบ่งปันกันที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่หกกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่หกตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้วสันหนาห้ามิลกว้างสองนิ้วและด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะเล่มที่หกตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนั่นเองค่ะวันนี้ก็จะเป็นงานมีดพกพาไซส์เล็กนะคะไซส์ที่สามารถพกพาไปได้สะดวกทุกที่ทุกเวลาด้วยเช่นกันและมาต่อกับงานเล่มที่เจ็ดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดก็จะมีความยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะตรงนี้วันนี้คลิปนี้เนี่ยจะเป็นเฉพาะใบเปล่านะแต่ พี พี เอฟ ซี สามารถเพิ่มเติมในส่วนของของด้ามไม้ได้นะจะเป็นด้ามไม้ประดู่ค่ะปลอกคอเหล็กนั่นเองค่ะตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะก็จะเพิ่มเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะมาต่อกับงานเล่มที่เจ็ดกันค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วค่ะสันหนาเจ็ดมิลกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วและด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะเล่มนี้แบ่งปันที่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่เจ็ดตรงนี้จะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะแต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนเพราะว่างานมีดของช่างบอยประเสริฐแพร่ตรงนี้รับประกันงานมีดทุกเล่มนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่แปดกันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่แปดตรงนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วสันหนาแปดมิลกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้วและด้าม สี่จุดสอง นิ้วค่ะเล่มที่แปดตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนั่นเองค่ะและเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ก็จะออกเป็นในส่วนของมีดแร่หรือว่ามีดเชฟหรือว่ามีดใช้งานอเนกประสงค์ทั่วๆไปค่ะสำหรับงานเล่มที่เก้าของเรามีความยาวของใบอยู่ที่สิบนิ้วค่ะสันหนาเจ็ดมิลนะคะใบค่อนข้างกว้างนิดนึงค่ะ สองจุดหก นิ้วและด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะเล่มนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักค่อนข้างดีนะคะตรงนี้กับงาน เหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรากับงานเล่มที่เก้าตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคาแปดร้อยบาทนั่นเองค่ะวันนี้ก็มีมาให้ชมครบกันเก้าเล่มแล้วนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า และยังสามารถใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เฌอเบลล์มีดดาบไทยขอลา พี พี เอฟ ซี ไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ